สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ อ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมา เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องซ่อมอุปกรณ์นะคะเราไปดูกันนะคะ อ่าอันนี้อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรหักขาไม้ขนไก่นั่นเองเนาะหนูหนูรู้หรือไม่ว่าหากสิ่งของภายในบ้านชำรุดจะต้องทำอย่างไรนะคะ อ่ะมาดูความหมายและประโยชน์ของงานช่างนะคะ งานช่างที่เกี่ยวกับ การซ่อมแซม การบำรุงรักษานะคะ หรือว่าดัดแปลงงานต่างๆนะคะ ตัวอย่างการช่างก็จะมีช่างปูน ช่างทาสี ช่างไม้นะคะ ช่างไฟ ประโยชน์การเรียนรู้เกี่ยวกับช่างต่างๆนะคะ ก็จะเป็นอะไร ใช้เครื่องมือได้ถูกวิธี ซ่อมแซมของที่ชำรุดนะคะเข้าใจคุณสมบัติและอุปกรณ์นะ ตรวจสอบข้อบกพร่องนะคะ ลดค่าใช้จ่ายต่างๆ เพิ่มรายได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อันต่อมานะคะ หลักการใช้ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะ อ่า หาสาเหตุนะคะ ที่ชำรุดนะ ทำไมมันถึงชำรุดล่ะ ศึกษาวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์นะคะ วางแผนในการซ่อมแซมด้วยนะ เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงานที่ชำรุดนะคะ ซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆนะคะ ตรวจสอบเครื่องมือช่างที่ทำการซ่อมแซมแล้วนะ การซ่อมแซม อ่า อันนี้เป็นบานพับประตูบ้านนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีอะไรบ้างนะ มาดูกัน มีบานพับ มีไขควงนะคะ แล้วก็สกรูนะ อ่า เด็กคนนี้นะคะ ดูวิธีทำนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะ อ่า เอาไขควงเนี่ยไขน็อตเข้าไปนะคะ สกรูนะคะ ต่อมานะคะ ก็ทำไมคะ นำบานพับอันใหม่นะคะ มาใส่นะคะ ตำแหน่งเดิม อันนั้นคือไขออกนะ อันแรกนะ อันที่สองคือไขเข้านะคะ อ่า การซ่อมแซมขาโต๊ะเก้าอี้ที่โยกนะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง มีกาว ดินสอ สว่าน แล้วก็เหล็กฉาก ไขควง ตะปูเกลียวนะ นี่เป็น เกลียวนะ อ่า มาดูขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำไมคะ ทากาว ลาเช็คนะคะ ทาที่รอยที่มันแตกแยกกันก่อนนะ แล้วก็ทำไมคะ ใช้ดินสอทำเครื่องหมายบริเวณจุดนะคะ ที่ติดกับฉากนะ อ่า ต่อมาก็ทำไมใช้สว่านนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้สว่านนะคะ ขันตะปูเกลียวนะคะ ยึดกับฉากเหล็กให้แน่นเลยนะ ตามรูปนะคะ แต่ถ้าเป็นนักเรียนอาจจะยังใช้เครื่องมือพวกนี้ไม่ได้เนาะ ต้องให้ผู้ใหญ่ใช้เนาะ อ่ะ การดูแลรักษาอุปกรณ์ล่ะคะ การดูแลรักษาเครื่องมือนะคะ ที่ชำรุดนะคะ ถ้าเกิดชำรุดขึ้นมานะ เราควรทำไมคะ ซ่อมให้อยู่ในสภาพที่ดีก่อนนะคะ เพื่อนำไปใช้เนาะ อย่างเช่นอะไร สายวัดซ่อมได้โดยใช้เทปพันนะคะ แล้วก็ไขควงถ้าหลุดเราก็ติดกาวเข้าไปเนาะ ทำความสะอาดเครื่องมือล่ะ ก็ทำไมคะ เช็ดนะให้สะอาดนะ เครื่องมือที่เป็นโลหะเราจะทาด้วยน้ำมันกันสนิม วิธีจัดเก็บก็ต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ตามหมวดหมู่ของอุปกรณ์